สวัสดีครับพบกันในรายการ สหวิทยาโหรานะสำหรับรายการในรอบนี้ก็สนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอนะเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะครับ และตามด้วยคำถามครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ สนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอ นะ ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุด พิเศษ นะ มาดูแลรายการเหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการมาเหมือนเดิมครับ ติดต่อดูดวงแบบเป็นตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปดครับ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแล รายการกันเหมือนเดิมนะกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับเข้ามากันได้ครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม นะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเรา นะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ก็มีคนถามเข้ามานะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะไม่สบายก็เยอะป่วยก็เยอะ นะอาจารย์ทำอย่างไรจึงจะรักษาได้ทำอย่างไรถึงจะ สามารถที่จะทำน้ำมนต์นะกินได้เอง นะครับก็สวดมหาจักรพรรดินะครับนะในการเสริมดวงเสริมราศี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม นะอันเนี้ยนะ อ่ะนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนามพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอาจีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังหวันทามิทุเรโตอหังหวันทามิทาตุโย อหังหวันทามิสัพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธาปูชา ธัมมาบูชาสังฆบูชาอาจีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังหวันทามิทุเรโตอหังหวันทามิทาตุโย อหังหวันทามิสัพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสัมสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนามพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอาจีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมิ แชร์แล้วปุ๊กสัปดาห์นี้จะได้เงินก้อนที่ยืนที่ยื่นกู้ กับไทยพาณิชย์ไหมยังไม่น่าได้นะครับนะไพ่มันขึ้นเป็น ห้าดาบครับยังไม่น่าได้ครับนะคุณอะไรนะคุณปุ๊กนะอ่ะ ว่ากันตามหน้าไพ่เลยนะครับนะมาครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นครับและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการในรอบนี้ของเราครับผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการในรอบนี้ ก็มาเหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นแชร์แล้วหนึ่งจะได้คบกับคนที่ชอบไหมคะโสด มีโอกาสได้คบครับนะถ้าคุณเปิดใจคุยกันนะคุณหนึ่งนะ เข้ามาครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเข้ามากันได้ครับนะเข้ามากันได้ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ และผมนะครับอาจารย์ท็อปนะครับดูแลรายการเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะ นะมาครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามครับช่วยกันหน่อยนะครับนะคนละแชร์นะครับแล้วก็ช่วยแชร์ออกไปนะครับนะ หน้าเฟซก็ยังดีนะครับนะเอามาเดี๋ยวผมแชร์ออกไปก่อน อืม มาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ แชร์ออกไปนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะเครื่องช้านะไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะเออ อ่ะแชร์แล้ว เติ้ล แชร์แล้ว นะความความรักแอบชอบเขามีคนที่ชอบแล้วหรือเปล่าครับ อืมไพ่บอกว่าไพ่มันบอกเราควรเป็นความคิดแบบเด็กๆครับมันก็ต้องเข้าไปคุยกันนะไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะ นะมาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะ อยากรู้หรือไม่อยากรู้คุณต้องคุยกับเขาก่อนนะคุณเติ้ลคุณอย่าปล่อยให้มันเฉยไปนะ ผมขอที่มันขอที่มีผู้แชร์นะครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ผมจะไม่ตอบครับเพราะถือว่าผิดกติกามารยาท โหดเหี้ยม โหดร้าย ทารุณครับถ้าไม่มีผู้แชร์ผมขออนุญาตบายนะครับนะเพราะไม่ได้แชร์ออกให้นะ นะครับนะผมไม่ได้แชร์ออกให้ผมอันนั้นผมขอบายนะผมจะตอบก็ต่อเมื่อคนนั้นมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคือแชร์จริงอย่างเดียวครับนะไม่มีแชร์แม้แชร์เล่นนะครับหรือไม่มีแหมจะแชร์นะครับนะ มาครับกดแชร์ออกไป นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะมาครับเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น อืม นะกดแชร์ออกไปครับนะช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะใครที่เข้ามานะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยผู้แชร์ครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ผมขอบายหมดนะครับทุกรายการนะ เพราะถือว่าไม่ได้แชร์จริงออกให้นะครับอ่ะ นะอ่ะมาครับกดเข้ามา ทำตามกติกามารยาทตามที่ปักหมุดไว้ด้วยนะครับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับอาแบม งานที่สมัคร สอบไว้จะได้ไหมไพ่บอกมีโอกาสได้นะครับนะสามวันนี้ครับ นะเข้ามาครับอ่าคุณชื่ออะไรชื่อแนนนะเอองานที่สมัครไว้มีโอกาสได้นะครับเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้เอาละครับ รายการในรอบนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ